วันนี้นะคะทริปเที่ยวกาฬสินธุ์กับ น้อง Svn พากินพาเที่ยวนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะพามาดู ภูเขา อันนี้ที่บ้านชาตินาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ติดกับเขตภูพาน นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักแล้วก็ วันนี้ <coughs> น้อง Svn พากินพาเที่ยวจะ ตกปลานะคะ วันนี้ วิถีชีวิตของเด็กบ้านนอกนะคะ เด็กบ้านๆอย่าใช้คำว่าบ้านนอก <laughs> มันไม่น่ารัก <laughs> อันนี้ต้นอ้อยนะคะ ต้นอ้อย ไปดูกันค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปดูพาเด็กๆไปดู อ่า วิถีชีวิตของเด็กชนบท นะคะ เป็น อะไรที่เรียกได้ว่า มีความสุขมากเลยนะคะ เพราะว่า เด็กในเมืองเขาจะได้ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ ไม่ได้เรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิต ด้วยตัวเอง แต่วันนี้ น้อง Svn พากินพาเที่ยวจะพามาชม กันนะคะ
ว่าเราไม่ได้มาหาไส้เดือนครับ มาตามหาอีกอย่างหนึ่งครับ
ดูนะคะ อันนี้ทำอะไรกันคะ
ดีน้ำกระเตียง
อันนี้ทำอะไรกันคะ หาไส้เดือนจะไปตกปลานะคะ อันนี้
ไม่ไม่ใช่ไส้เดือนครับ
อันนี้นะคะ อันนี้คือเจ้าของช่อง YouTube น้อง Svn พากินพาเที่ยวนะคะ
กำลังฝึกดีน้องกระเต็กอยู่
ดูนะคะ
พี่เล็บเอาไปเอาไป
อันนี้กำลังฝึกฝึกเล่นกับพี่นะคะ เดี๋ยว
พอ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  ไหนไหนไหน
ยังไงก็
บูตีนนะ เออเออเออ
ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง น้อง Svn พากินพาเที่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ